สวัสดีโดยสวัสดีสาปาเนาะพี่นอ้องอ่าเอฟซี FC คือจตจำสาปาได้อยู่เนาะอ่าหลังจากที่สา,าปาพิ่นประกศาศตามหาอันห้าน่นเนาะพี่น้องอยู่ทางจงังหวัดอุดรเนาะสาปาเนาะอ่าเป็นเั่นไรปัจจุบันนี่สา,าตตปาติดต่อ่นได้อยู่บ่ าแล้วนงมาได้คุยองได้งกันออลากะแบบงางเะว่าเจ้าเจ้ามาบ้านแต่เพิ่งมาได้คืออยู่ในเรือนในซานอยู่มาบ้านได้เดือนหนึ่งแล้วมาได้เดือนนึงเลยแ่มาแต่วันที่อเป็นยังคือมา อ๋อแตคือน้องเตงไทยได้เสียอยู่ใช่ตอนนี้นะอยู่น้าเม่ใหญ่นใหญ่แล้วกันอยู่น้ามยใหญ่เม่ใหญ่เป็นเละะี้อ,อันนี้อันนี้คือแบบเจ้ามาอยู่น้ำพัวเจ้าแม่คอยมาอยู่พี่แหละจริร้องล้วมืออะไรได้เมือวนอ๋อก็คือคนมาอยู่น้ำพัวคนอยู่ซุยนี่เนาะบ้านอ,อยู่ซุยนี่เนาะไปกระเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แบบว่า ในเครื่องคายแล้วเมื่อขายอยู่พุ่นยอย่นะไกเตอรบ่จากอันยจากซุยไปบ้านโตอันน้องแตงไทยอยู่นะที่รถจักกรสมงปลายโอ้สมงปลายกะประมาณอสามสิบกลั๊กตัวเล็กีิเนาะแมนิน้ำอ้อยเอาเอาแนมดีละห้อนเฮงเลยพี่น้องห้อนเนาะห้อนเลีห้อนอยู่พีเอห้อนคิดว่าโลก โลกห้อนแหงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงเดือนเมษาเนี่ยคือนำโฮเซ่พุ่งใหญ่มาช่วงเดือนสงการานต์เนาะคือข้างบัได้สิพาน้องเผมไปเห็ดแบบปัตตาสชนจ้ะเจ้ปลาลูกเจ้านาะเบืาา้องหน้าจะล้างสงการานต์เนื่อเพราะว่าเอาไปเบื้องก่อนได้ไปอยู่แต่ว่ากันยังเบื้องอยู่นะตอนนี้น้องผมน่ะอยู่จากจากปีแหละเก็จนลืมแหละขอก็ได้เนาะ,ะเดี๋ยวเฮืองเละ เดือนหน้าวันที่เท่านี่เราก็ได้12ปีพอดีโอ้หางก็ได้12ปีเนาะอ่าก็เอา้าไปไวๆเนี่ยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยก็คิดว่าอ่าทางสับสบปาเพผนยังอยู่ไทยอยู่กะดอกเนาะอันนี้ผลผลไม่ได้อยู่ทงคีลุ่มไปฮะผลผลไม่ได้ไปทราบจะ<บ>ไปกันที่ได้ติดต่อหาเจ้ายุ่งมือนะฮะแต่ว่า มันผัดมีเรื่องเกินคือมันมีกันเรื่องหมาบ้านโดน,นอ่ะนะอ๋อเล็กๆเจา้าว่าเจ้าชิไปหาแหน่เจ้าอยู่เนะเาะแม่แม่ไปบ่ได้ซ้ำบัดนี้แม่ทางบ้านเคนบ่มีไผเบิ่งแม่เนาะก็ะเลยเคนเจ้าชิไปเราล้างสงการามพุเล่นันมีบัตรมียังแหละนะก็สบายแน่คิดว่าเจ้าอยู่อยู่ไทยแหลสะสุดอกเอ้ยอยู่ ยังอยู่ไทยอยู่เนาะคิดว่าสามีเจ้าตาไปละจะดอกงั้นเนาะนอเล่ากับบอด้มาซ้ำแล้วกับบ้านของก็บบอด้มาได้บอด้มาไปซ้ำเนาะแมนไปกับอยู่บ้านกําลังมาบําลังมาอยู่พี่ได้อาจจะได้ถูกตายเพร่ะวานไปมากอดก็อยู่บ้านเนาอยู่บ้านน้ำนองเต็งไทยบะแม่อยู่กับเขาไม่ใหญ่อยู่กับแม่พึ่นกําลังมาบ้านอยนี้ได้กินปาย อก็คือซุยนี่กับเป็นเมืองจำพรนะพี่นอ้องอ่ากับ <Yeah. S 1> อยู่เมืองเดียวกันกับเฮ <Yeah. S 1> าเนี่แหละเนาะกับูพวกเพื่อนเราอยู่หม่งใดเนะาะมีโอกาสผ่านไปทางนั้นก็สิไปแวะไปอยู่ทางเล่ซุยมามันจะมีทางหลักไปแก่งเกาะกระเ้ทางแดงอ่ะก็คืออันบ้านอ่าแวะทางบ้านอันียังบ้านดอนแยงบ่หรือว่าทางใด แนแต่ยังบันั้นเจ้ามาหอดซุยปึกจนเลยมาได้หนึ่งแล้วมันจะมีทางแดงลงมาหะทางทางขาต่อไปเคลื่อนขวอยู่แถวทางขาเอ้าเวลาแนมแน้มท่วมบ่ท่วมบ่เฮือนเจ้าท่วมท่วมหอดหน้าบ้านแต่ว่าบ่ได้เขาหอดเฮือนเออกต่ยังใครเนี่ยเนาะแมนช่วงอันสี่ปีที่แล้วมะท่วมหอดสั้นสั่งท่วมสั้นเดี๋มองเจ้านางนี่ท่วมบ่ แมนจากเมื่อมันจังอันบไปกรุงเทพช่วงนะฮะไปไปอยู่บ้านอ,อ๋อจะอยู่ไทยแม่นปิดเฮือนไว้แล้วไปอยู่อน้ำถ่วมควนมาอยู่เลยเนาะกัดพวกเครื่องอยู่ในเฮือนในซันมันบอนเน,น,า,นาววัดว่อเพะเอาขึ้นสั้นสอง อ๋อขึ้นเมียนอยู่สั้นสองเ <Yeah. S 1> อ็นอ๋ออ่ะมาพี่น้องเล็กๆก็ว่าอ่าน้องคิดว่าเรายังอยู่กรุงเทพอยู่สะดอกเลยว่า <Yeah. S 1> แบบอยากอัปเดตให้เบิ่งแต่ละคิีแต่ละคลิปแต่ละคลินะพี่น้องว่าอ่าเพิ่น,น<อ>ได้ไปเห็ุบัตรประชาชนหรือบอหรือว่าจังไดเนาะก,ก็คืออ่าได้ไปเห็ดไปหาอยู่ถ้าได้ไปเหตุหตที่ิี่ต่อคาเจ้าจอยู่ ลวกะเทียนที่ต่อฮะล้วก็ที่ให้ลูกคุยน้าแดงสินะก็จะไปไปเจอปู่กับย่าแล้วก็บที่ที่ต่อเห็ดขีบฮะน้ากับเจ้าว่าบ่เพิ่นสิดีใจจังได๋เนาะได้อยู่หลังหลังจากที่เจออันปู่กับย่าแล้วเราเราก็ดีใจแฮงบ่ลูกสาวเจ้านะเพื่นก็ถามอยู่ว่าสิโทรแนวใี่ได้ได้นะแต่ว่าห้าวผัดแจ๊คสิโทรไปทางใตโทรไปทางไล่ฝืดผัดกับ่าหารลวก็ แล้วอาจจะหับบ่เป็นบ่หรือจังได๋นี่แหละอืมบ่มีว่ามาเทพละกแบบว่ายังเรายังบ่ได้เห็นแน่ปู่กับย่าบ่น้องแตงไทยก็อ๋อพมีลูกเด้ออะปลูกลูกไปอ่ะนึงอืมสัญญาณบ่อยากดีปานได๋เนาะแม่แผนสัญญาณบ่เอง ก็คือยังบนัทโทรวิดีโอคอลเห็นหนากันเลยเนาะแน่นพี่น้องเลยสัญญาณก็ได้เนาะขาดเขินเนาะขาดเขินเนาะพี่น้องเอฟซีที่เข้าใจจะดอกเนาะว่าการเห็นงานผ่านออนไลน์มันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเลยเนาะแน่น้องมันก็ดดีใจเนาะได้เจอกับปูกับปยาอะไรก็ได้ ดีแต่เออเนาะตอนอ่าน้องพี่น้องก็คือทางพอน้องเปินินเซียแล้วนาอพี่น้อ,นองเลยถ้าน้องพันยูเอ้ยถ้าพอน้องพันยูก็สีดีอยู่น,าอ,นาอเอย้ยเนาะแมนกาดีอยา่แล้วยู่อยกับแมาพี่แล้วปกติยู่พูดแล้วก็คือสมมุติว่าเรายังมีชีวิตยอยู่เจ้าก็คือบ่ได้ขามาอยู่ฝั่งเาวดอกเวนาะ แก<ม>ละ,ะทีอยู่ปุ๊บแบบคือจะอ,อยู่ประเทศไทยหมดเลยเนาะแกนอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนาะพี่น้องที่ว่าพอเป็นได้เสียชีวิตเนาะแล้วก็มีอ่าเคสน้องน้องสันเนาะอ่าน้องสันอยู่เบียงจันเนาะอันนั้นก็ะพอเสียกันอัไนก็ได้เนาะแต่ว่าปัจจุบันน<บ>ี้ก็คือแบบบ,บอฮะ<แ>บ่าวเป้วเราได้อันอนัดประช้าสนหรอบอ โมผู้คือกันกบมได้บมได้อัปเดตแล้วเลยเขาก็ไดบมได้อัปเดตทางบ่าวเป๋เลยเนาะว่าพอเราเห็นบัตรประชาชนราบอรู้ว่าจังใดอันนี้จะบโเนืนใจคือกันธนา <c oughs> บมได้อัปเดตเลยได้เพราะว่า <c oughs> เอากระบะผู้เล่นน้ำเล่าเกลีดมากอะโดยเดี๋ยวจะเมื่อผลแหละเดี๋ยวสิอ่าไปโรหาเล่าไปไปอัปเดตเล่าขนะะกับลูกครึ่งเล่าไทยนี่เขากระสีนครับ อัปเดให้เบิงเนาะแต่ละเคสแต่ละเคสเนาะพี่น้องถ้าเฮามีโอกาสทากรอ่าทักแล้วก็สิโทรไปคุยเนาะพี่น้องก็คืออย่างเช่นเคสตาปาแหละเนาะพอมามาคุยมื้อนี้พี่น้องอ่ามาเจอเพราะว่าเอ้าตปาเราอยู่บ้านอยู่ฝั่งลาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตเนาะพี่น้องบ่ได้คุยกันเป็นเดือนเนาะกับเจ้าเนาะสบายดีดูค่ะสบายดีล่ะสดีญิงเนาะนี่ก็ได้เนาะิง คนเดียวเนี่ยว่าสองคนอยู่นำ้ำไม่ใหญ่มานำบบ้ำเด็ดคนเดียว<ม>ด้วยแล้วเขาบปมาเขาติดอยู่หุ่นนะนะแม่เทอแล้เพราะว่าส่วน,ส,วนส่วนใหญ่<ป>เนาะเด็กน้อยถ้าถ้าเพิ่นได้อยู่กับผู้ที่ว่าเลี้ยงเพิ่นมาตั้งแต่ยังเน็น่อยเพิ่นจิตนิดเพิ่นคนนั้นกว่าเนาะ <c oughs> มันล้นเนาะ อันนี้คือแบบอ่าเพิ่นติดเจ้าบอเนี่ยนะอันนี้ขอดออกมาก,กว่าการเลี้ยงเองเลยแ<อ>บบว่าเขาคุแต่ว่าเลี้ยงอะไรบ้านี้ผักล้างมาเขาก็อยู่นั่นไม่ใหญ่ตลอดหน้าไร้ดีดีหน้าเนี่ยนะอดออ,อ,ออกมากว่าเลี้ยงเองก็ลังป้าบางเดือนปลายสองเดือนไปนเมื่อไหจะพอสแล้วเป็นอย่างติดเนาะเดี๋ยวแม่นำเจ้าจะขวบเลยสองปีไปสองปีกว่าเนาะ กัดน้องพี่น้องเด็กน้อยเนาะถ้าเข้าจะเข้าเาได้เลี้ยงกับมื่อน้องพี่น้องตั้งแต่คลอดออกมาเนี่ยเลี้ยงจนใหญ่อดสองสามปีขึ้นไปแล้วเปันจีมาติดเขาเนาะเด็กน้อยจะไปไทยอีกกับซิบุติสจะแล่นวันีหนโบมีคนเอายังคิดอยู่นี่แต่ที่ข้าเลยเป็นไปเหตุบ้าถ้าเละมูญยิ่งบัตบลูกเจ้าน่ะแต่ละคน รวมรวม,มกันสามบ่ตอนนี้นะสามสาวว้าพี่น้องเนาะลูกมีแต่ลูกมวยยิงเนาะมานานะี่ลรวเนาะบางคนนะ่ะอยากได้มวยยิงอ่าแต่ว่าแบบเวลาอ่าคลอดลูกมาเป็นผู้ชายกับเนาะแต่ละคนก็ไลายไนดะ้พี่น้องลูกผู้ชายไลยเนาะอยากได้ผู้ชายมันบ่ได้หาดีอันเดียวกันเจ้าเดี๋ยวค่อยความผิดคอยนะ่ะคอยอยากได้ผู้ชายก่อน อย่างแมวบ่ยิงหั่นน่ะเอ้ทั้งลาวก็ยากลูกแม่นัวนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาด้ลูกสาวก็อยู่ประมาณ2ขวบครึ่งแล้วว่าเนาะผูทิดน้องเอ่อน้องแตงไทยฮะจะขวบล่ะ9ขวบ9ขวบเนาะนี่อันนี้2ห้างเติบเนาะจะเอาลูกเนาะ้างอยากได้ผู้ชายก็เลยเอาอีกแต่มันบ่ได อ๋ออยากได้ผู้ชายต้องเปลี่ยนวิธีโอเคโอเคสิเพิ่มอีกบ่อหนิสิเอาอีกบอ่กบอบอ่บอบอ่บอเพราะว่ามันยากมาอยู่พี่ก็อยู่แต่ทุกยายสินะมันมีผู้เอาลูกไหนทีนยกยากคอบคค<อ>นที่สี่อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ได้เนาะคิดว่าว่าจะเห็ุให้รุน่นจะเห็ุให้รุ่นคอ้อาหรีไดดที่อาจจะเป็นผู้ชายก็มีเนาะถ้าได้บูญิงก็ดีคือกันเนาะมันมัน แบบว่ามันกับบได้เสียหายอย่งะน,ะนี้ขนาดน้องพี่น้องมิจะได้กําไรเนาะถ้าแบบถ้าแบบวเวลาปึกแต่งงานไปขนก็อันนี้ก็แบบเป็นความคิดถ้าถา้ถาสิีได้น้องพี่น้องเลยเพราะว่าคมมอมเมอร์นี่มันเนาะถ้าเฮาเรียงไงเลยก็คือที่คือที่เฮาเห็นเนี่ยนะนพี่น้องแต่ละคนก็แต่เพิ่นไปทุงไปไทยแหละก็ไปส้างครอบครัวเนาะหรือว,ว่าไปได้สามีเป็นคนไทยกะเนาะแต่ หลายๆคนกับโบได้ขาดองขายยังนายพี่นอนะ้องเนาะใอยก็ว่ได้มีคือกันได้เอาบวัวมันไทายกับโบได้เงินเบาบบมีขาชสิธิ์สอดกันเบามีแต่มได้มื่นเดียวอยู่นํากันด้วยดยใจได้เนาะแม่อืยาดองเนาะเขากับโบได้วังียังมากไหมนะพี่น้องกันกันแบบกะเจ้าอยู่นํากันแล้วมีความสุขแบบว่าแบบบ่บสร้างปัญหาให้พ่อแม่ขนาดเนาะ ห้าหมื่นหมื่นหนึ่งล้วก็ไม่เห็นเห็นข้องอยู่บ้านเท่าทตอนนั้นเนาะ<อ>ขาดองหมื่นเดียวเนาะตอนนั้นเนาะเอเอพี่น้องถ้าเปรียบเทียบใส่เงินปัจจุบันนี่กับประมาณหาร้านนาอพี่น้องหาร้านกว่ากว่าน้อหาร้านจีบพี่น้องที่เงินหนึ่งหมื่นบาทนี่ค่อนข้างสิบแบบร้ายเนะาะสปาเนาะเพราะตอนนั้นเท่าไรพันหนึ่งสองเพราะสองแสนหาตอนนั้น เมนเมนเมนบเฟอกับบอฮอดใชําตอนนั้นบอฮอดเพราะว่ามัน1ิปชิปสองปีเลยชิปสองปีเลยเนาะว่าบอบอฮอดบอฮอดบอฮอดสองแสนพันหนึ่งกับบอฮอดเนาะะกีหักเงินหนึ่งพันนี่แบบว่ามีมีขาเฮงได้หนึ่งพันบาทนะของใส้ยังมันบดได้แพงแมนแมนช่วงเงินบานเฮาบอเฟอร์เนาะแ่กองนี้แหละเงินล่าช่ำเงินแทน แม่นไปยางตลาดแล้วก็โอ้ยเนาะพี่น้องเงิน1ล้านนี่แป๊บเดียวก็เบิดเนาะไปซื้อของตะเลนี่แฮงคักพี่น้องเอ้ยเบิดไวพอมตัวมีแต่แนวแงแพมาบ่ไม่ได้ไม่ได้มากับแม่มาสิเห็นน้ำปลาใหยังให้กินโอเคเดี๋ยวจะมื่อถ่าผ่านปยก็มงาุเฮาก็สิแวะอ่าซาปาเนาะเพราะว่ามัน ได้ได้จิตโดยจิตโทโบอกลงหน้าดอมอ่น้องอออพี่น้องอ่าเพราะว่าอ่าจาปาเพิ่นก็นอยู่โบโ่มบ่ไกลปันใดนอกจากบ้านถ้าเฮาขี่รถไปประมาณสามสิบสามสิบกว่านาทีพี่น้องก็หอดแล้วเนะาะมาจับปลาเพิ่นพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้ทั้งสามีกับไปหาปลาคือเก่าบะ แม่ลแล้วพึ่งไปวางเที่ยงคอยมาแต่ตลาดมาตต่ขายปาลาแล้วก็ไปหปาปลาโอ้เราเป็นแม่ค้านะพี่น้องเนาะแม่ค้าขายปลา <c oughs> คือถ้าได้ร้านนี่ค้าเอาเอาเอามือ่อขายอยู่พพ่นแนมะ่สมุดเราเมื่อมีเวียลกล้วกะเอาเมื่อบ้านแก่งค้าเมื่อหาลูกนะ้ำอะโอเคนาอพี่น้องถ้าซาป,ปาเผนเมื่อเมื่อบ้านทางแม่เพิ่น ข่าวกสิอัปเดตอีกคันนึงเดี๋ยวให้สาวปลาพ่นโทรมาน้องพอดีว่าอยากเห็นหน้าน้องแต่งไทยเพิินจิตอามความู้สึกเพิินหลังจากที่เจอกับปู่กับย่านลยพี่น้องแต่ว่าน้องพ่นก็ยังบ่ได้อพูดคุยยังบ่ได้เห็นหน้าปู่กับยนาเลยเนาะนี่เนาะพูดเท่าเนาะว่าง่ายๆแบบว่าเพ่นคนขางสี่รินโทรศัพท์บออยากเป็นบันไดเนาะเห็นแล้วยังจะอาจจะลินโทรศัพท์ยังบม่เป็นได้ว่ากระซงหู อ๋อพันธบัตรอยู่เนาะโอเคโอเคอ้าวจะได้กะอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อสปาเด้อดีใจน้ำเนาะเพิ่นกับมามาอยู่บ้านอยู่ซองเนาะพี่น้องเพิ่นกับเดีว่าบ่บ่มีไผเบิ่งเบิ่งแม่แล้วก็เบิ่งลูกเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ้าวพ่อก็คิปหน้าเด้อถ้าผ่านไปทางนั้นกัสิ่วบหาเด้อโดยสวัสดี่สปาโดย